สัญญาณเตือนอาการเสี่ยงมะเร็งลำไส้ใหญ่มีอะไรบ้างมาเช็คกันครับ ถ้าใครมีอาการท้องอืดเรื้อรังท้องอืดโดยไม่ทราบสาเหตุท้องผูกสลับท้องเสียอุจจาระมีเลือดปนที่ไม่ใช่ริดสีดวงรู้สึกถ่ายไม่สุดถ่ายแข็งๆถ่ายรีบๆเล็กๆน้ำหนักลดมากผิดปกติเบื่ออาหารอ่อนเพลียคลำเจอก้อนในท้องหรือก้อนที่รูทวารหนักรวมถึงเลือดจางโลหิตจางแบบไม่ทราบสาเหตุให้สงสัยว่าเสี่ยงเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ใครที่ท้องผูกบ่อยๆก็เสี่ยงเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่เหมือนกันครับและถ้าใครมีลักษณะการขับถ่ายที่ผิดปกติไปในช่วงระยะเวลา 2-3 เดือนที่ผ่านมาโดยมีอาการท้องผูกสลับท้องเสียสลับกันก็ให้สงสัยลำไส้ใหญ่เป็นมะเร็งหรือเปล่านะครับลักษณะอุจจาระของคนที่เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่โดยมากมักจะมีมูกหรือมีเลือดปนหรือมีลักษณะของลำไส้อุดตันก็คือลักษณะก้อนท้องผูกถ่ายเป็นก้อนที่เล็กลงแข็งๆเล็กลงเรื่อยๆอันนี้ก็ให้สงสัยมะเร็งลำไส้ใหญ่ส่วนอาการน้ำหนักลดเบื่ออาหารอย่างรวดเร็วก็เป็นอาการของมะเร็งทั่วๆไปครับและอาการอย่างที่อาจจะสงสัยก็คือมีภาวะโลหิตจางหรือซีดโดยที่ไม่ได้เป็นสาเหตุอื่นก็ให้สงสัยมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้เหมือนกันสรุปสัญญาณของมะเร็งลำไส้ใหญ่มีท้องผูกสลับท้องเสียอุจจาระลีบเล็กลงเป็นลำเล็กมีถ่ายอุจจาระปนเลือดปวดท้องแน่นท้องท้องอืดจุกเสียดมีลมในลำไส้โดยที่ไม่ใช่โรคกระเพาะอาหารกินอาหารเท่าเดิมแต่น้ำหนักลดลงเบื่ออาหารอ่อนเพลียไม่มีแรงโดยไม่ทราบสาเหตุรู้สึกถ่ายไม่สุดอันนี้ให้สงสัยมะเร็งลำไส้ใหญ่ถ้าเรามีอาการสงสัยที่จะเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่แล้ววิธีการที่ดีที่สุดที่จะตรวจดูว่าเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่หรือเปล่าก็คือการส่องกล้องเข้าไปทางรูทวารหนักไปดูตัวลำไส้ใหญ่เลยครับว่ามีก้อนเนื้องอกมีติ่งเนื้ออะไรตรงไหนไหมที่เป็นแหล่งสาเหตุของมะเร็งจริงๆเพราะว่าเราส่องกล้องเข้าไปแล้วเราจะเห็นจุดที่มีความผิดปกติของตัวลำไส้เลยครับว่ามีติ่งเนื้อตรงไหนถ้าเราสามารถตัดชิ้นเนื้ออันนั้นมาตรวจมาส่องกล้องทางพยาธิได้จะได้พิสูจน์ไปได้เลยครับว่ามันเป็นมะเร็งจริงหรือเปล่าและถ้าเกิดใครมีความเสี่ยงหรือสงสัยกลัวจะเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ก็ให้ส่องกล้องตรวจแบบเนี้ยทุกๆ5ปีครับวิธีการคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่นอกจากส่องกล้องเข้าไปตรวจแล้วอาจจะตรวจเบื้องต้นได้ง่ายๆโดยการนำอุจจาระมาตรวจก่อนครับว่ามีเลือดปนอยู่ในอุจจาระจริงหรือไม่หรือการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือ CT เข้าไปดูเลยครับว่าลำไส้ใหญ่เนี่ยมีจุดไหนที่เป็นจุดที่น่าสงสัยมีติ่งเนื้อตรงไหนที่สงสัยมะเร็งหรือเปล่า ซึ่งคนที่ควรจะมาคัดกรองก็คือคนปกติที่อายุมากกว่า 50 ขึ้นไป หรือมีประวัติในครอบครัวเสี่ยงเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ก็ควรจะมาตรวจนะครับ ด้วยความห่วงใยทุกคนเสมอครับ จากใจหมอย้งครับ